สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะน้องกล้วยจะพามาดูรถตู้ Commuter ฮะตัว 2.7 เครื่องเบนซินตัวหลังคาสูงนะฮะปี 2010 เปิดตัวแค่ 2.99 แสนบาทครับแค่ 2.99 แสนบาทเรามาว้าวพร้อมกันครับ เป็นไงครับดูเลย 200,000 กว่าเป็นไงฮะ 290,000 เป็นไง คุ้มราคาไหมตัวหลังคาสูงนะครับตัวหลังคาสูงบอกไว้เลย สวยๆไปถ้าจะเอาจริงๆเดี๋ยวเก็บงานเก็บสีให้หมดนะครับทำให้ใหม่หมดครับผม บอกเลย เป็นไงฮะ 2.99 แสนแพงไหมคันนี้ กูว่าไม่แพงนะฮะ ดูได้เลยเป็นไงฮะ คันนี้ต้องเรียนตามตรงนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะ ครับผม สวยๆไปฮะสภาพสวยๆไป สวยๆไปเลยตัวสูงหลังคาสูงนะครับทรงหลังคาสูงเครื่องยนต์ 2.7 เบนซินปี 2010 ไมล์แสนกว่าโลใช้งานน้อยมาก ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลย ดูใช้งานน้อยมากๆฮะเดี๋ยวน้องกล้วยพาเข้าไปดูข้างในฮะ เดี๋ยวนะครับ ไปเลยฮะ สวยมากๆเลย 200,000 กว่าบาทเองจับต้องได้ครับราคานี้ นี่ฮะบอก ถ้าจะเอาจริงเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับบอกไว้เลย เก็บรายละเอียดให้ทุกขั้นตอน 200,000 กว่าบาทเป็นไงแพงไหม ไม่แพงเลย 200,000 กว่าบาทไม่แพงเลยนะบอกไว้เลยไม่แพงเลย ไม่แพงเลยนะฮะ ไม่แพงเลย 200,000 กว่าบาท เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกันครับ เป็นไงครับ แสนกว่าโลเครื่องยนต์นิ่มๆเลยเครื่องยนต์นิ่มๆเลย เครื่องยนต์นิ่มๆเลยแสนกว่าโลแอร์เย็นๆแอร์เย็นๆฉ่ำๆเลยบอกไว้เลยฮะแอร์เย็นๆฉ่ำๆเลย เหมือนที่กล้วยบอกทุกคลิปนะฮะรถดีมีคุณภาพสภาพ 99% warranty เครื่องเกียร์ดอกเบี้ยถูกที่สุดเริ่มต้นแค่ 2.59 ครับกล้วยเบสคาร์ออโต้เรามีรถมากกว่า300คันฮะมี3สาขานะครับบริษัทเราน่าเชื่อถือครับทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของเราหมดสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ